สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ THAI IQ PLUS จะพาคุณผู้ชมไปชมขั้นตอนและวิธีการเพาะชำใบกวักมรกตด่างนะครับ ส่วนขั้นตอนและวิธีการเพาะชำใบกวักมรกตด่างแบบไหนอย่างไร ให้งอกรากเร็วนะครับ เกิดโขดและเกิดหน่อหรือแทงหน่อได้เร็วยิ่งขึ้น มีวิธีการอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับวิธีการเลือกนะครับ ว่าจะใช้ใบกวักมรกตด่างตัวไหนนะครับ มาใช้ในการชำให้เราเลือกใบที่แก่นะครับ หรือเป็นใบที่มีความสวยงามนะครับ อย่างเช่น กวักมรกตด่างต้นนี้นะครับ ฝั่งซ้ายจะมีลายสวยงามนะครับ ฝั่งขวาจะออกเขียวนะครับ ให้เราเลือกใช้ฝั่งซ้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับการชำใบกวักมรกตด่างนะครับ การที่เราใช้ใบเขียวหรือใบด่างนะครับ เวลาที่ได้หน่อออกมานะครับ จะเป็นหน่อที่ด่าง หรือหน่อที่เขียวหรือหน่อที่เผือกนะครับ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับดวงของเรานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นใบกวักมรกตด่างแล้วเวลาชำหน่อออกมา จะต้องเป็นหน่อที่ เป็นหน่อด่างทุกหน่อไม่ใช่นะครับ มันขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับ ว่าจะได้หน่อแบบไหนนะครับ ลักษณะของหน่อที่ออกมานะครับ สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าใบนี้นะครับ หน่อที่มันงอกบริเวณจุดที่มีความด่างนะครับ หน่อที่ออกมาก็จะด่าง แต่ถ้าเขางอกบริเวณที่มีสีเขียวนะครับ หน่อเขาก็จะเขียวนะครับ หรือบริเวณที่เป็นสีเหลืองมากๆแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเผือกได้นะครับ ดังนั้นแล้วการเลือกใบกวักมรกตด่างเพื่อชำนะครับ การได้ใบที่ดีนะครับ แม่พันธุ์ที่ดีก็จะทำให้หน่อออกมา เป็นหน่อด่างแล้วก็มีความสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการตัดนะครับ ตัดใบกวักมรกตด่างนะครับ ออกจากลำต้นนะครับ วิธีการตัดก็มีหลากหลายวิธีนะครับ แต่สำหรับผมนะครับจะใช้กรรไกรนะครับ เพราะว่าการใช้กรรไกรนะครับ มีความแม่นยำกว่าการใช้มีดนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยที่สูงกว่านะครับ เวลาให้เราตัดนะครับ ให้เราเลือกตัดบริเวณชิดกับ ไอตัวลำกิ่งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับใบกวักมรกตด่างของเรา ที่เราจะนำไปชำนะครับ ต่อไปไปดูวิธีการชำกันเลยครับ วัสดุที่ใช้ในการเพาะชำนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น พีทมอสนะครับ ตัวนี้ครับ1ส่วนนะครับ ตัวนี้จะเป็นขุยมะพร้าวสับละเอียดนะครับ แช่น้ำทิ้งไว้1คืนนะครับ1ส่วน และตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น ทรายละเอียดนะครับสำหรับก่อสร้างนะครับ อีก1ส่วนนะครับ ตัวนี้จะเป็นปูนแดงนะครับ เอาไว้ทาเพื่อกันเชื้อรานะครับ ต่อไปนะครับผมจะทาปูนแดงนะครับ ทาปูนแดงไปที่บริเวณที่เราตัดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พืชนะครับ เน่านะครับ ทาแบบนี้นะครับผม ทานะครับ ทาทุกใบเลยนะครับผม ปูนแดงนะครับมีคุณสมบัติในการป้องกันเชื้อรานะครับ สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับมีตั้งแต่ขนาด ราคา5 บาทนะครับ10 บาท20 บาทนะครับ เราก็ดูความเหมาะสมในการใช้งานของเรานะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปล่อยให้เจ้าปูนแดงนะครับแห้งก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปชำ ในระหว่างที่เรารอปูนแดงแห้งนะครับผมจะไปผสมวัสดุเพาะชำก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรานำพีทมอสนะครับเทลงไป1ส่วนนะครับ เทลงไปเลยนะครับ จากนั้นตามด้วย ขุยมะพร้าวสับละเอียดนะครับที่เราแช่น้ำทิ้งไว้1 คืนนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นทรายละเอียดที่ใช้ในการก่อสร้างนะครับ ส่วนเศษก้อนหินอะไรเราก็เก็บทิ้งนะครับ ต่อมานะครับ คนส่วนผสมนะครับทั้งหมดนะครับให้เข้ากันนะครับ ตัวขุยมะพร้าวนะครับและพีทมอสนะครับจะเป็นวัสดุเพาะชำ ที่ทำให้ รากของ ใบกวักมรกตด่างนะครับเดินได้ดีเพราะว่ามีความพรุนนะครับ อยู่ในวัสดุเพาะชำนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมจะนำ วัสดุ เพาะชำนะครับลงไปในแก้วนะครับ แก้วน้ำนะครับที่ผมใช้นะครับ จริงๆแล้วนะครับเราใช้แก้วน้ำที่เหลือจากการ ซื้อมาดื่มนะครับพวกแก้วน้ำหวานแก้วน้ำอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นแก้วน้ำ1ใบ แล้วก็มีฝาครอบนะครับ ฝาครอบของผมนะครับจะสังเกตว่าข้างบนจะ รูปิดนะครับตัวนี้จะมีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับ ซื้อแก้วน้ำหวานมานะครับล้างทำความสะอาดบริเวณนี้เขาจะมีรูอยู่นะครับ ให้เราใช้เทปกาวใส่นะครับปิดบริเวณรูด้านบนนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ กรอกวัสดุเพาะชำก่อนนะครับ ให้เรา ตักวัสดุเพาะชำนะครับลงไปแบบนี้นะครับ สักประมาณครึ่งหนึ่งของ แก้วน้ำ แบบนี้นะครับ จากนั้นวางไว้เลยนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมจะนำใบกวักมรกตด่างนะครับ มาปักชำลงไปในวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ปูนแดงของเราก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปักชำให้ชมกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราใช้เหล็กนะครับ หรือถ้าไม่มีเหล็กก็ใช้ตะเกียบหรืออะไรก็ได้ครับ เจาะรูแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ นำใบกวักมรกตด่างนะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับในแนวตรงนะครับ ไม่ต้องให้เอียงหรืออะไรนะครับแบบตรงๆลงไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ เหล็กหรือไม้นะครับ เขี่ยลงไปเบาๆแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกดให้แรงนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปเลยนะครับ เจาะรูลงไปนิดนึงนะครับ พอไม่ให้ใบกวักมรกตด่างของเราเสียหายนะครับ แล้วก็วางลงไปเบาๆแบบนี้นะครับ เราจะกดหรือไม่กดก็ได้นะครับบริเวณนี้แบบกดเบาๆเพราะตอนที่เรารดน้ำนะครับ วัสดุปลูกก็วัสดุเพาะชำนะครับก็จะลงไปปิดบริเวณที่เป็นที่ว่างอยู่แล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับใบนี้นะครับ ทำการเจาะรูแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วาง ลงไปเลยนะครับ ตัวสุดท้ายของผมนะครับ ใบนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะครับถ้าเทียบกับ ตัวที่เราใช้เป็นกระถางที่เราจะมาเพาะชำนะครับตัวนี้ผมถึงใส่ทรายนะครับน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ แล้วเวลาที่เราเสียบใบกวักมรกตด่างลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้ตรงส่วน ปลายใบนะครับ โผล่ออกมาเกินกับ ฝาปิดแก้วน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะรดน้ำนะครับ ต่อไปนะครับก็ใช้ น้ำนะครับรดลงไปแบบนี้นะครับเอียงนิดนึงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าท่านใดมีฟอกกี้นะครับหรือตัวฉีดน้ำแบบเบาๆนะครับก็ใช้ได้นะครับ รดน้ำเราจะรดน้ำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ รดให้ชุ่มเลยนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เราจะครอบฝานะครับ เพื่อนำใบไม้ของเราไปอบนะครับหรือไปเจเนเรตอุณหภูมินะครับ เพื่อให้เขางอกรากเร็วขึ้นนะครับ แบบนี้ครับรดให้ชุ่มเลยนะครับ รดแบบนี้นะครับให้ครบทั้ง5กระถางนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปผมจะนำฝาครอบแก้วมาครอบนะครับ กดหยุดก่อน หยุดเลยใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับผมจะนำฝามาครอบบริเวณปากแก้วนะครับ สำหรับวิธีการครอบนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ให้เราวางฝาครอบแก้วลงไปแบบนี้นะครับแล้วใช้มือกดไว้จุดหนึ่งนะครับแล้วไล่ไปด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จนะครับ ตัวที่2นะครับ กดไว้เลยนะครับ แบบนี้นะครับกดไว้แล้วก็ โอเคนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับผมจะนำ เจ้ากวักมรกตด่างนะครับใบกวักมรกตด่างที่ผมชำใบไว้นะครับ ไปวางไว้ในที่มีแสงแดดรำไรนะครับเนื่องจากว่า ตัวเจ้ากวักมรกตด่างนะครับ ส่วนที่เป็นสีขาวนะครับที่มีความด่างแบบนี้นะครับ เมื่อโดนแดดนะครับ ใบเขาจะไหม้นะครับ ดังนั้นเราต้องนำเขาไปไว้ในที่มีแสงแดดรำไรเพื่อไม่ให้ใบเขาไหม้นะครับ ครับและตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว1เดือนกับอีก1สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่ารากของเจ้าใบกวักมรกตด่าง จะเดินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสัก2ตัวนะครับส่วนตัวอื่นๆผมก็จะ เก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราชำไว้นะครับเมื่อ1เดือนกว่าที่แล้วนะครับ ใช้วิธีการ ช้อนเอาวัสดุเพาะชำนะครับออกมาทั้งหมด จะทำเบาๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ คือตัวที่ผมเพาะชำไว้1เดือนกว่านะครับ ผมจะรองด้วย นี่นะครับเดี๋ยวดูกันครับว่าเขามีรากหรือยังนะครับ ตัวนี้1เดือนกว่าแล้วนะครับอ๋อนี่นะครับ ครับ รากงอกแล้วนะครับ นี่ครับ1เดือนกว่านะครับ ใบกวักก็จะมี หัวของเขานะครับ คือบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมี รากแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่2นะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ครับตัวนี้ใบเล็กเป็นนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะดูว่าใบเล็ก เขาจะมีรากหรือเปล่านะครับ เราจะเอาเขาออกมาทั้งหมด ตัวนี้เป็นใบเล็กนะครับ โอ้ย ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองมีรากนะครับแต่ว่ามีอยู่นิดนิดเดียวนะครับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเขาแทงรากอยู่นะครับ ตัวนี้เดือนกว่า ได้ถ้าเปรียบเทียบนะครับตัวใบใหญ่ของเราจะ มีรากประมาณนี้ครับ ตัวนี้คือตัวที่สองนะครับ ผมก็จะ ชำเขาแบบนี้ครับจนครบ2 เดือนนะครับ เมื่อครบ2 เดือนแล้วผมก็จะ นำเขาออกมาลงวัสดุปลูกนะครับ อย่างตัวอื่นนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ3 เดือนกว่านะครับเขาก็จะแทงยอดออกมานะครับด้านหลังของ ใบกวักมรกตด่างนะครับเขาจะแทงหน่อขึ้นมาบริเวณนี้นะครับเหมือนกับเจ้าใบนี้นะครับ ที่แทงขึ้นมาตัวนี้ 3-4 เดือนแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสเปรย์น้ำให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูรากชัดๆนะครับ นี่ครับคือรากของเขานะครับ นี่คือ บริเวณนี้เขาเรียกว่าหัวของกวักมรกตด่างนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็คือรากของเขานะครับ ตัวนี้ที่เห็นออกหน่ออย่างนี้นะครับจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3-4 เดือนนะครับเขาจะออกหน่อมาอย่างนี้นะครับ แต่ช่วงที่คุณผู้ชมนะครับถ้าชำไปแล้วประมาณ1 เดือนเขาจะ ออกหัวนะครับจะมีหัวลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลื้อให้ดูนะครับสักครู่นะครับ ลักษณะนี้นะครับคือก่อนที่เขาจะมีหน่อนะครับชำไปแล้วประมาณ1 เดือนนะครับเขาจะมีหัวหรือโขดนะครับของเขาแบบนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับเขาจะมีแค่ใบนะครับใบเดิมของเขาแล้วก็จะมีหัวนะครับหรือเป็นโขดอย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อผ่านไป ตัวนี้เป็นรากนะครับเมื่อผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนนะครับเขาจะเริ่มออกหน่อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นหน่ออย่างนี้นะครับ ซึ่งหน่อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับจะเป็นหน่อที่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับดูลักษณะของเขาจะมีความด่างนะครับ นี่ครับ หน่อเขาจะมีความด่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าใบชำของเรานะครับยังสดอยู่เหมือนเดิมนะครับผ่านไป 3-4 เดือนยังสดอยู่เหมือนเดิมนะครับและนี่ก็คือหน่อที่เขางอกออกมานะครับ ตัวนี้ก็ต้องดูนะครับว่าเขาจะด่างเหมือนตัวใบชำของเราหรือเปล่านะครับ แต่ดูแล้วน่าจะมีลายด่างเล็กๆอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นใบชำเหมือนกันนะครับแต่หน่อที่งอกคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ลักษณะของเขาจะเป็นเผือกมากกว่านะครับ นี่ก็เป็นการลุ้นนะครับว่าการชำของเราเราจะได้หน่อที่ด่างแบบนี้นะครับอาจจะด่างแบบนี้นะครับหรืออาจจะได้หน่อลักษณะ คล้ายๆกับลุ้นด่างนะครับ แบบนี้ครับหรืออาจจะเป็นเผือกแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง หน่อที่เป็นเผือกนะครับเวลาเมื่อเราเลี้ยงไปช่วงหนึ่งนะครับ ใบของเขานะครับไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับแล้วก็ จะเน่าเปื่อยแล้วก็ดำ เปื่อยไปในที่สุดนะครับ แต่หน่อนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชม ครับและวิธีการเพาะชำกวักมรกตด่างของช่อง THAI IQ PLUS ก็จบ ลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ